หิวจะตายแล้วมัวทำบ้าอะไรอยู่
รักษามะเร็งมั้งก็เห็นอยู่ว่าทำสเต็กอะคิดว่าทำอะไรล่ะ
คิดว่าทำอะไรนะทำแล้วถังแตกไงนั่นแหละที่คิดดูสิมาดูนี่บิลมาเก็บหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าดอลลาร์จากร้านเอสปริไปซื้ออะไรมาแทมมี่ทองแท่งเหรอ
ฉันต้องมีชุดไปทำงานโอเคเท็ดดี้
อะไรเธอใส่ผ้ากันเปื้อนเธอเป็นแคชเชียร์ซูเปอร์นะ
เออก็เหมือนเธอแหละ
ใช่ก็นั่นไงฉันไม่เห็นต้องเสียตังค์ซื้อเสื้อแบรนด์มาใส่เลยงานเดียวกันฉันไม่เห็นต้องจ่าย
อย่ามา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 เธอเนี่ยซื้อกัญชาเอาตังค์ไปซื้อยามาเล่นที่นี้ไม่พูด
ก็จะพูดอยู่เนี่ยกำลังจะพูดเลยแต่ว่าเธอดันขัดขึ้นมา
ก็ต้องขัดขึ้นมาอย่างนี้แหละไม่งั้นคงไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นไม่งั้นโดนตัดบทตลอด
ตกลงจะให้ฉันพูดไหม จะให้ฉันพูดให้จบก่อนไหม
คนเราออกไปทำงานมันก็ต้องดูดีไว้ก่อนนะโอเค
จะให้ฉันพูดจบก่อนไหม ขอให้ฉันพูดจบ
จะไต่เต้าให้ได้ตำแหน่งสูงๆก็ต้องลงทุนน่ะเข้าใจมะ
นี่ คนเขาไม่ใครเขาจะมองสวดทรงเธอ
ขอโทษอย่ามาทำตัวงี่เง่าแบบนี้โอเค
คนมาซื้อของฉันทำตัวยังไงไม่ทราบแทมมี่ฉันทำตัวยังไงไม่ทราบ
ตอนนี้เธอกำลังทำตัวงี่เง่า งี่เง่ายังไงล่ะอย่างนี้แหละใช่เลย
ขอโทษเถอะนะจะแต่งตัวเป็นชมพู่อารยาเพื่อไปหยิบของชำใส่ถุงเนี่ยนะ
ฉันน่ะเป็นหน้าเป็นตาขององค์กรเข้าใจมะฉะนั้นอย่ามาเผือกเลยอย่ามาวุ่นวายหน่อยเลยได้มะ
เป็นหน้าเป็นตาขององค์กรแม่เจ้ากล้าพูดได้ไงวางทุกกาวลงก่อนเถอะ
รู้เงี้ยแต่งกับโรเบิร์ตดิชิโก้คิดผิด
ได้เชิญเอากำไปลงที่หมอนั่นเถอะ
จริงๆเลย อ่ะเขาเอาใจทุกอย่างแถมโอ้เขามีหำด้วยอภิมหาหำเลยขอบอก
โอ้แฉข่าวเฉาอีตัวบอสตันเจอหำอิตาลีเข้าไปแล้ว
เมื่อตะกี้เรียกฉันว่าอย่างไงนะไอ้เวนที่พูดนะปากนั่นเหรอไอ้หมีสารเลวว่าฉันอีตัวเหรอฮะ
เรียกว่าเฮ้ยอะไรวะเป็นบ้าอะไร นี่เฮ้ยโอ้โอ้อ๋อได้อยากพังข้าวของเหรอ
กล้าว่าฉันเหรอเออมันจะพังให้หมดเลย
เอออย่างนั้นฉันเอาบ้าง
โอ้โอ้
ไงไงล่ะทีนี้เป็นยังไงล่ะนี่
ว้าวอู้ กลัวจังเลยเท็ดดี้กลัวตายโหงแล้วไอ้หมีหาซาตานเอ้ย
เงียบๆกันหน่อยเว้ย
อ๋อวอนแล้วไหมล่ะ แกนั่นแหละเงียบๆไปเลย
แน่จริงก็ลงมาปิดปากอัวสิวะ
แกแล้วแน่จริงก็ขึ้นมาเอาฉันลงไปปิดปากแกสิเว้ย
ได้เลยเดี๋ยวขึ้นไปงานนี้แกโดนตืบแน่ไอ้เวน
แน่จริงก็มาสิไอ้เวรถอดสังขารขึ้นมาตืบเลยอย่าเก่งแต่ปะ
ฮะ เงียบไปเลยอีนางผู้ลี้ภัยพูดอะไรฟังไม่ออกกลับรัสเซียบ้านมึงไปเลยอีปวกไอ้ใส่หัวไปพ้นหน้าเลย
เงียบเลยอีเจ๊ หัดพูดอเมริกันบ้างเถอะ แถวนี้ต้องพูดดีนะคนจะหลับจะนอนเว้ยให้ตายเถอะวะ
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยเมื่อกี้ขอโทษที
เออเหมือนกัน
ฉันว่าอีนี่แสบกว่าเราอีกเนาะ
ใช่ถือเป็นศัตรูเราละ
อืม